สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้ะทุกคน 8 โมงเช้า แดดจ้าเลยจ้ะวันนี้ อาทิตย์ที่พี่สายจะกลับมานี่จะร้อนอยู่เพื่อนๆนะ จะร้อนอยู่ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากเท่าช่วง2 อาทิตย์นี้เพื่อนๆ2 อาทิตย์นี้ร้อนมาก ตอนนี้จอยก็จะเดินไปที่ bus stop จ้ะทุกคนนะเพราะจะไปเมืองลีดจ้ะ จะเอากางเกงไปเปลี่ยน เอาเสื้อไปเปลี่ยนใส่ไม่ได้มันใหญ่เกิน เอามาใส่แล้วโหหลวมเลย จะไปเปลี่ยนจ้ะ แล้วกางเกงมันก็ขายาวด้วยทุกคน ไปแต่เช้าจอยชอบไปแต่เช้า ไปเดินโตโตเตเตอยู่ในตลาดนั่นแหละ จนกว่าร้านเสื้อผ้ามันจะเปิดอ่ะเพื่อนๆ มันเปิดก็ประมาณ9 โมงมั้ง9 โมง10 โมงอะไรประมาณเนี้ย นี่ไปถึงป้ายรถเมล์ละ จอยมันก็ไม่ได้ทำผมนะผมจอยมันเป็นอย่างนี้เองเพื่อนๆนะจอยไม่ได้เป่าจอยไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะจอยสระแล้วจอยก็มัดมัดมัดมันก็เลยเป็นทรงนี้นู่นรถเมล์ไปยอร์กจ้ะคันนั้น จอยรอรถเมล์ฝั่งไปลีดจ้ะค่ารถเมล์ไปกลับก็4 ปอนด์ทุกคนยังถูกอยู่จ้ะแต่ถ้าค่ารถเมล์เกือบ10 ปอนด์ไปกลับจอยก็ไม่ไปจ้ะนะบรรยากาศช่วงเช้าๆมานี้แหละทุกคนเช้าเกินมันเช้าเกินรถเมล์บอกว่า8 โมง 12 นาทีของวันเสาร์แต่ถ้าว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่ก็มีหลายเที่ยวอยู่ แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์อะชั่วโมงละหนึ่งคันจ้ะนะวันเสาร์ก็นั่นแหละ ประมาณ40 นาที ครึ่งชั่วโมง ทุกครึ่งชั่วโมงประมาณเนี้ยจ้ะทุกคน ถึงตลาดเมืองลีดแล้วจ้ะทุกคนแบล็คเบอรี่สองกล่อง1 ปอนด์จะได้นิดเดียวเองเพื่อนๆเอ้ยจอยเก็บที่สวนจอยได้ตั้งเยอะเมื่อวานเก็บได้ตั้งสี่กล่องจากกล่องใหญ่ๆอะจ้ะจอยก็เอาไปให้เพื่อนพี่แอนดี้แล้วก็เพื่อนจอยจ้ะทุกคน ผลไม้ก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนจอยก็ถ่ายนิดๆหน่อยๆไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรหรอกจ้ะมาบ่อยเนาะมันถ่ายบ่อยๆก็กลัว FC ทุกคนเพื่อนๆทุกคนจะเบื่อจ้ะมะละกอ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะทุกคน จอยก็ไม่ได้ค่อยซื้ออะไรจ้ะนะจอยจะไปธุระไปเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อเสร็จก็กลับบ้านไปทำงานต่อทุกคน เพราะถ้าไม่ไปวันนี้นะวันพรุ่งนี้มันจะสิ้นสุดในการที่ว่าเปลี่ยนคืนทุกคน มันจะสิ้นสุดในการแบบแลกเปลี่ยนคืนนะจ๊ะทุกคนจอยก็เลยต้องแบบว่าไปวันนี้แต่เช้าจ้ะเพราะว่าร้านเขาเปิด9 โมงเช้าเนาะจอยก็จะเดินอ้อมไปทางนี้จ้ะวันนี้จอยจะไปร้าน Marks Spencer จ้ะทุกคน มันแต่เช้าอยู่จ้ะ มันช่วงประมาณ 8 โมงจะ 9 โมงอีก 2 นาทีก็ 9 โมงจ้ะทุกคน นี่ร้านนี้จ้ะ จอยจะเข้าไป เปลี่ยนเสร็จเปลี่ยนอะไรเสร็จก็จะเดินลงไปซื้อเชอร์รี่จ้ะนะ ซื้อเชอร์รี่ข้างล่าง แล้วก็จะกลับไปทำงานต่ออย่างที่บอกอะจ้ะทุกคน ตอนสายๆคนจะเยอะนะ ตอนนี้มันเช้าเกินคนที่ไม่ตื่นนอนเพื่อนๆเพราะโรงเรียนปิดเทอมไง นี่จ้ะจอยลงมาชั้นล่าง โซนขายอาหารอันนี้5 ปอนด์จ้ะ เชอร์รี่บลูเบอร์รี่จ้ะเนี่ยเชอร์รี่ของเขานี่ลูกเบ้อเร่อนะทุกคนนะ ลูกใหญ่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่จอยไม่ค่อยเท่าไหร่จ้ะนะไปเก็บมาเบื่อละ แล้วก็จะมีนี่แบล็คเบอร์รี่3 ปอนด์นะแพงต่อกล่องอ่ะเพื่อนๆ เก็บที่สวนจอยนะอู้ได้เยอะราสเบอร์รี่จ้ะก็ประมาณ2ปอนด์30 p จ้ะ ลูกโตๆใหญ่ๆบลูเบอร์รี่นี่ก็เยอะเยอะเชอร์รี่ก็เยอะจ้ะผลไม้หลายอย่างเยอะอยู่จ้ะนี่บลูเบอร์รี่ ประมาณนี้จ้ะทุกคนจอยก็ถ่ายได้เท่าที่ถ่ายแต่อันนี้เขาก็จะมีแบบว่าปะปนกันไปจ้ะบลูเบอร์รี่แล้วก็ราสเบอร์รี่องุ่นสามสีเชอร์รี่กล่องหนึ่ง5 ปอนด์จอยซื้อมาสามกล่องเลยทุกคนนะอร่อยมันลูกใหญ่มันลูกคล้ายๆจัมโบ้อันนี้เขาบอกว่า king size แต่ว่ามันก็เท่ากับลูกที่ว่ากล่องละ5 ปอนด์ที่จอยซื้อจ้ะทุกคน อันนี้ได้นิดเดียว king size สีแดงอย่างเงี้ย
กลับมาจากลีดจอยก็มาทำงานจ้ะ ตอนนี้เลิกงานละ เดินออกจากตัวตึกแล้วจ้ะ ไปลีดไปเปลี่ยนไอ้นี่ เสื้อผ้านั่นแหละเพื่อนๆนะมันใส่ไม่ได้ก็เลยไปเปลี่ยนก่อนที่ว่าเขาจะหมดวัน หมดอายุที่ว่าจะไอเนี่ยจะไปเปลี่ยนคืนเอาเงินคืนอ่ะนะเราก็เลยมาทำงานต่อ เลิกงานละเดินกลับบ้าน เราจะให้ดูต้นพลัมจ้ะพลัมปีนี้ไม่ดกที่โรงเรียน แต่ใกล้จะสุกแล้วแหละดูพลัมลูกใหญ่นะ พันธุ์วิกตอเรียทุกคนเนี่ยใกล้จะสุกแต่มันเน่าเยอะศัตรูพืชเยอะจ้ะปีนี้นี่นะศัตรูพืชเยอะ มันเน่าเห็นไหมนะเน่าไปดูแลของเขาไม่ได้หรอกจ้ะแล้วบางคนบอกน้องจอยก็ซื้อนู่นซื้อนี่มาดูแล จอยไม่มาดูแลจ้ะมันไม่ใช่ของจอยมันของโรงเรียนโรงเรียนเขาดูแลอยู่แล้วเขามีคนดูแลอยู่แล้วเขามีภารโรงดูแลอยู่แล้วแต่ถามว่าเก็บกินได้ไหมเก็บกินได้จ้ะพอเขาปลูกมาช่วงมันสุกก็ไม่มีใครเขาเก็บหรอกเพราะว่าเขาหยุดงานกันหมดไงมีแต่พวกจอยนี่แหละมาทำนี่ ทุกปีที่แล้วนะเพื่อนๆก็เห็นจอยเก็บนะดกมาก ทีนี้ไม่ดก ไม่ดกเลยแหละมันเป็นอะไรไม่รู้ แถบที่พวกจอยอยู่เนี่ยผลไม้ไม่ดก นี่ ลูกพลัม แบบอย่างเงี้ยมันเปรี้ยวอ่ะเพื่อนๆนะเขาไว้กินตอนสุกอร่อย บางคนก็ชอบกินดิบๆมากินกับพริกเกลือมาดองอะไรก็ว่ากันไปจ้ะ จอยไม่เคยมาดองจอยชอบกินสุกไง นี่ ไม่ดก ทีนี้จะดก ประมาณนี้จ้ะ นี่ พันธุ์นี้อร่อยสุด วิกตอเรียเนี่ย พันธุ์วิกตอเรียลูกหนึ่งลูกหนึ่งนี่ก็ลูกเท่าไข่ไก่ ไซส์เล็กอะเพื่อนๆเนี่ยมันนี่ดกทุกปีนี่เข้ามาอย่างเงี้ยก็เห็นดกเต็มเลย ปีนี้ไม่ดกหรอก ปีนี้ไม่ดก มาทุกคน ปีนี้ไม่ดก กลับบ้านกันทีนี้ จอยมีกุญแจเข้าออกไงมีบัตรเข้าออก นะมาตัวไหนก็ได้ วันเสาร์อาทิตย์ก็มาทำก็ได้ถ้าไม่มาวันศุกร์ก็วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ย้อนแสง ต้นไอ้นี่ก็ดกนะ อะไรนะ คัพแอปเปิลอ่ะเพื่อนๆ พันธุ์สีเหลืองแต่ไม่อร่อยไง พันธุ์สีเหลืองไม่อร่อย เราให้ดูพันธุ์สีเหลืองนะ นี่พันธุ์สีเหลือง ลงมาทางนี้ นี่เต็มดก นี่ ลูกเต็มเลย เห็นไหมนะ ครับแอปเปิลพันธุ์สีเหลือง นี่ ถามว่ากินได้มันแล้วแต่คนชอบแต่ทุกคนพันธุ์นี้จะไม่ชอบ มันฝาดมันเฟื่อน มันฝาดแล้วแบบติดเหงือกเลยจ้ะ นะมันไม่อร่อย มันไม่อร่อย เท่าสองพันที่ว่า สองพันที่จอยซี่แบบ ถ่ายให้ดูนานมาแล้วอะอันนั้นจะอร่อยอยู่เพราะว่า มันไอ้นี่มันจะออก อร่อยกว่าจ้ะมันไม่ฝาดไงอันนี้มันฝาด อันนี้ไม่อร่อย บ้านกันที่นี่ อากาศดี อากาศร้อน เห็นไหม ยิ่งลมพัดเย็นๆโอ้ยิ่งสบายเพื่อนๆช่วงนี้ก็ลมพัดเนี่ยได้ยินเสียงลมไหม พัดแบบ เย็นๆอ่ะอยู่ในร่มอ่ะอากาศเย็นดีจ้ะ แต่บางคนนี่ก็จะคิดว่าหนาวเลยแหละอยู่ในร่มอ่ะเพื่อนๆสำหรับจอยจะว่าเย็นดี ถ้าเดินตามแดดเดี๋ยวร้อน มุมนี้สวยนะ มุมเมื่อกี้ถ่ายให้ดูสวยดิ เดิน เดินไปทางด้านหลัง ไป เดินไปเรื่อยๆ เดินเล่นยังไม่รีบไง ไม่รู้จะรีบไปไหนบ้านก็อยู่แค่ตรงนั้นแล้วเลิกงานแล้วว่าเพื่อนๆ อยู่ใกล้ๆ จอยง่วงนอน ความรู้สึกง่วง ด้านหลัง มันไม่โฟกัสเพื่อนๆกล้องมันไม่โฟกัส ข้ามถนนมาฝั่งนี้ โอ้เย็นดี นะถ้าผูกเปนอนนะ เนี่ยผูกเป นอนอากาศเย็นๆสบายยุงก็ไม่มีแมงวีก็ไม่มีมาตอมเพื่อนๆจะสบายมาก ถ้านอน ผูกเปน่ะ วันนั้นจอยเห็นเห็ดผึ้งแม่มดอ่ะอยู่แถวนี้แหละ ทุกปีมันจะขึ้นเยอะนะ อันนี้มันไม่ค่อยขึ้น เสียงมอไซค์ แว้นกันออกมานะ ตั๊กแตน ไป ใกล้จะถึงบ้านละ อันนี้แบบเดินแบบขี้เกียจที่สุดของเพื่อนๆเดินมันก็ขาไม่มีแรงอะนะจะเดินแบบเอาขาแบบเล่นเอาขาแบบไม่มีแรงอย่างเงี้ย เดินอย่างนี้แหละ <laughs> ขี้เกียจไง ถนนมองทะลุนั่นก็ถนนใหญ่จ้ะ บ้านจอยไม่เดินทะลุหรอก จะเดินลัดไปเนี่ยหลัง ไอ้ลานจอดรถหลังบ้านเนี่ย นี่จอยเดินลัดขึ้นตรงนี้ นี่ เดินลัดขึ้นไป นี่ ลานจอดรถ ถึงบ้านแล้วทุกคน เครียดมาก ตื่นตั้งแต่ก่อนตี 4วันเนี้ย ตื่นก่อนตั้งแต่ก่อน เดี๋ยวแอนดี้เปิดน้ำ ถึงบ้านละ ถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ดูแอปเปิล แอปเปิลจอย โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย